ค่ะ วันนี้เรามารีวิวไม้บรรทัดกันนะคะ อันนี้เป็นไม้บรรทัด ABC ค่ะ แบบออกพลาสติกค่ะ อันนี้ไม้บรรทัดลายเบนเทนค่ะ อันนี้ออกแนวผู้ชายชอบหน่อยนะคะ อันนี้ไม้บรรทัดเหล็ก รูปวัว น้องวัว ถึง12เซน1ถึง30เซน อันนี้ก็เหมือนกัน30เซน อันนี้ก็30เซน อันนี้15เซนเป็นแบบพลาสติกธรรมดาค่ะ อันนี้30เซนลายหมีภู นี่นะไม้บรรทัด30เซน1ถึง12นิ้ว นี่มีลายหมี ลายหมีแพนด้าหมีโคอาล่า30เซน1ถึง12ด้านหลังก็จะเป็นสูตรคูณค่ะ แม่2ถึงแม่9 9ค่ะ